สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะก็มาอยู่กับเด็กเนอร์นะคะ หนูนะมีความฝันค่ะ ว่าหนูอะอยากจะมามีผัวรวยๆ แต่ผัวหนูเนี่ยมันตายซะก่อนสิ ไอ้หอยหลอดไงคะ ดูซิว่าแถวนี้เนี่ยมีผู้ชายหล่อๆไหมเนี่ยสวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยคนสิคะทำไมดูตัวหนูเนี่ยถึงสูงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย ป้าทำไมป้าต้องดูดบุหรี่ด้วยล่ะคะป้า โอ้โห ดูดบุหรี่จนขอบตาดำหมดแล้วป้า ผู้ชายคนนี้เนี่ยหน้าตาเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะป้านะ หนูไม่ชอบเลยค่ะ แล้วเขาก็แต่งตัวเชยด้วยนะ เออแล้วป้าล่ะคะมาทำอะไรคะเนี่ย เออป้ามายืนกินกาแฟแล้วเนาะมีอะไรหรือ ไม่มีหรอกค่ะ หนูมาตามหาผู้ชายค่ะป้า งั้นหนูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เออทุกคน เราจะไปตามหาผู้ชายกันนะคะ หวัดดีค่ะลุงทำอะไรคะเนี่ย ไอ้น้องว่าไง ฉันกำลังยืนดูบุหรี่อยู่ มันดีต่อปอดมากเลยลุง ดูบุหรี่น่ะ มันไม่ดีต่อปอดนะลุง ลุงมั่วหรือเปล่าเนี่ย ลุงอย่ามั่วได้ไหมเนี่ยเฮ้อ เออ ลุงอย่ามั่วนะ บุหรี่บ้านลุงสิ ดีต่อปอดน่ะ เออ บ้างจริงเลย คนที่นี่เนี่ย อะไรกันเนาะ เอ้ย แถวเนี้ยไม่มีผู้ชายหล่อๆเลยอะทำไงดี แต่อย่าลืมว่าเราอะจะต้องไปหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพด้วยนะ ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้โห
That's my last time.
คือจะบอกว่าแถวนี้เนี่ยทำไมถึงมีแต่คนดูดบุหรี่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อีป้าคนนี้ทำไมหน้าตามึงเหมือนกับคนเมื่อกี้วะ <laughs> เฮ้ยฝาแฝดละป้า ใช่แล้ว ไอ้คนเมื่อกี้ มันคือน้องป้าเองน่ะ หน้าก็เลยเหมือนกันน่ะ จริงเหรอคะป้า โอ้โห เหมือนมากเลยนะป้า ไปดีกว่าแถวเนี้ย บุหรี่เยอะมากเลยเนี่ย ไม่ดีต่อร่างกายเลยนะ คนลุงก็ดูบุหรี่อะโอ้โห แย่มากเลยคนแถวนี้ เฮ้ย มอเตอร์ไซค์เฮ้ยคุณลุงค่ะ คุณลุง หนูขอยืมมอไซค์ได้ไหมคะลุง ขอยืมมอไซค์ได้ไหมลุง ขอบคุณค่ะ เราจะมาคืนนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> โหน โอ้ย มอไซค์คันนี้เนี่ยมันแรงมากเลยอะโอ้โห โคตรแรงเลย เฮ้ยจ๊บ เฮ้ยผู้ชาย โอ้ทำไมที่นี่เนี่ยมีแต่ผู้ชายเนี่ยเฮ้อ ไปไหมคะ
Fuck you!
เอา
Why? I don't know. You got a face that I need to say fuck you to.
อะไร เอาไว้มันด่าเราอะทุกคน
I'm gonna kick your ass!
เอาท้าหนูต่อยด้วยเหรอได้เลยค่ะหนูจัดให้ค่ะเอาดิเป็นผู้ชายหนูจะกลัวเหรอหนูไม่ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหนูขอโทษนะคะหนูขอโทษเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยดาวขึ้นรีบไปดีกว่าค่ะหนูขอโทษนะคะพอดีว่ามือมันลั่นนะคะโอ้ยตำรวจมาแน่เลยอ่ะเฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้วตำรวจมากูตายแน่เลยเดี๋ยว หนูโดนหาเรื่องอะค่ะหนูขอโทษนะคะ ชิบหายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หนูโดนตำรวจไล่ค่ะ อย่าทำหนูเลยหนูขอร้องแหละ หนูเป็นเด็กบ้านนอกน่ะ วิตำรวจตามไม่เลิกเลยทำไงดีโดนดักด้วย เออ เออ ไปแล้วโอ้โหตำรวจขึ้นเต็มเลยทำไงดี เย่แล้วเย่แล้วไม่ได้นะ เราจะโดนจับ ไม่ได้เลยขาดเลย เฮ้ยจับโอ้ยเกือบไปแล้วเรา โอ้ย โหเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้คือดาวขึ้นสองดาวแล้วทุกคน ชิบหายแล้วเรากำลังหาเรื่องใส่ตัว โอ้ย แต่ว่าในแมปอะมันขึ้นว่าให้เราไปทางสีม่วงอะทุกคน เราลองขับไปตามทางดูดีไหมเออไป ไปเลยค่ะตอนนี้นะคะต้องรีบหนีให้เร็วที่สุดเลย ฟึบ ฟึบ เออโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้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 โหเกือบชนแล้วเรา อย่าตามหนูเลยค่ะหนูขอโทษค่ะหนูขอโทษ ฮึบ โหตำรวจตามไม่เลิกเลยอะให้ตายเถอะ เฮ้ยจะถึงแล้วข้างหน้ามันคืออะไรวะ ไปดีกว่าเผื่อจะเป็น quest น่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอ๋อมันคือร้านไอ้นี่เว้ย มันคือร้านขายรถนี่หว่า ฮึบ แล้วไงต่อล่ะคะ โอ้ หวังว่าเราจะรอดนะคะ <laughs> โอ้โห เกือบไปแล้วเชียว ไม่งั้นนะโดนจับตั้งแต่เริ่มแรกเลยแหละ <laughs> มันคืออะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเกมอ่ะมันพาหนูไปไหนอ่ะแต่ว่าหนูก็จะลองไปดูแล้วกันน่ะเว้ยตื่นเต้นจังเลยแล้วคือประเด็นน่ะคือปอตั้งชื่อว่าโอporcony ไง กลัวเขาจำก็ได้อ่ะ เฮ้ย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 พวกคุณเป็นใครกันน่ะแล้วแล้วแล้วหนูต้องไปไหนคะหนูไปด้วยคนสิคะขอบคุณค่ะ เฮ้ยผู้ชาย สวัสดี แต่แต่เราจะไม่กดพูดได้ไหมอ่ะเราเราไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะ <laughs> คุณจะไปไหนกันหรอ วันนี้ล่ะค่ะดิฉันเนี่ยจะมาเป็นเด็กสกอยหนึ่งวันโอ้โห เสียวมากเลยอ่ะ <laughs> เสียวอะไรวะ ไปเลยค่ะซิงซิงเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหนนะคะเออเหมือนว่าจะเป็นมินิเกมหรือเปล่าเออเพราะปอก็ไม่ได้อ่านนะคะปออ่านไม่ออกไงประเด็นน่ะอ๋อพี่คะอย่าเหินนะไหมคะหนูเสี่ยวนะคะพี่โอ้โอ้โอ้พี่พี่เดี๋ยว โอ้โหพี่ค่ะ เอาพี่ กำแพงก็อยู่เฉยๆนะ แล้วยังไงเนี่ยหนูต้องไปไหนคะเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องกลัวนะนางหนูเดี๋ยววันนี้พี่อ่ะจะพาหนูไปแว้นเองน่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรเหรอพี่ฆ่าเขาทำไมอ่ะเอ้าแล้วพี่จะไปไหนคะคุณพี่ อ้าทุกคนทำไงดี ไปด้วยค่ะไปด้วยฉันไปด้วยคนนึงค่ะฉันไปด้วยคนนึง เอ้าแล้วอีกคนนึงอ่ะก็คือโดนทิ้งเหรอเอ้าทำไมเธอถึงทิ้งเขาล่ะคะ ผู้หญิงเป็นคนขับฮอนะคะ โอ้ยตำรวจมาเต็มเลยอ่ะและตอนนี้ก็มีดาวขึ้นสามดวงแล้วอ่ะพี่พวกพี่พาหนูไปทำอะไรกันเนี่ยนี่หนูเพิ่งจะเข้าเมืองมาเองนะเฮ้ย จะไปไหนกันคะพวกคุณ เอ้า เอ้า คือตอนเนี้ยพวกเราเนี่ยกำลังโดนตำรวจล้อมค่ะเอ้าผู้ชายตายแล้ว เอาแล้วคุณพี่คุณพี่ทำอะไรคะเนี่ยจะจอดก็จอดค่ะจะหนีก็หนีค่ะคุณตายแล้วพี่ เดี๋ยว ทำอะไรเนี่ยจอดทำไม ไปสิวะพี่ โอ้ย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 ฮอฮอพังแน่เลย คุณพี่ทำอะไรคะเนี่ยพี่ฮอระเบิดแล้วไอ้ควาย คุณพี่ค่ะคุณจะตายไหมเนี่ยโอ้ เรียบร้อยเลย มาวันแรกกูก็ตายห่าเลย เฮ้ยชิบหายแล้วค่ะเพื่อนๆเรา ต้องไปไหนต่อวะเนี่ยแล้วคือยังไงเนี่ย ต้องไปช่วยเพื่อนไหมเนี่ยโอเคว่ะ ช่วยก็ช่วยวะเออเราจะไปรับเพื่อนดีไหมเนี่ย ข้าจะมาช่วยกันแล้ว หันมานี่แล้วน้องหนูหันมา ฉันมาช่วยกันแล้วน้องหนู มึงจะไปไหนอีควายมาช่วยแล้วดิ โอ๊ยกูโดนแล้วโอ๊ย โอ๊ยตายแล้วกูจะมาช่วยเพื่อนโอ๊ยตายแล้ว โอ๊ยอย่าอย่าทำฉันโอ๊ยโอ๊ยทำไงดีโอ๊ย โอ๊ยอย่าทำหนูเลยหน เป็นเด็กบ้านนอกโอ้โหตายแล้วโอ้โห หวังดีจะมาช่วยเพื่อน เพื่อนก็อยู่ไหนกันเหรอฉันจะไปหาแกแล้วนะ โอ้ยคันนี้โคตรเท่เลยว่ะดูสิโหอย่างชอบ
Yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นรถคันสีแดงน่ะฉันชอบสีแดงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไป คันนี้ดีกว่าวู้ สวยมากโคตรจ้าบเลย ขอทางเลยค่ะ ถ่ายหนูเด้อโอ้ โอ้โห รถกูเละหมดแล้ว กระโปรงหน้าคือแบบว่าไปหมดแล้วจ้า ขอโทษนะคะพอดีว่าหนูรีบนะ ไปแล้ววู้ฮู้แรงมากเลย โอ้ที่นี่เป็นร้านขายปืนเหรอคะโอ้โห อาวุธพร้อมมากเลยอะสนใจปืนก่อนนะไม่ค่ายไหมคะลุง ดูสิ
Like a candy store for adults, isn't it?
นี่เลยหนู แกชอบอันไหนนะก็หยิบไปได้เลยต้องถามว่าแกเนี่ยมีงบเท่าไหร่ดีกว่าโอ้ยงบเหรอคะ หนูงบน้อยอะมีงบอยู่แค่ เก้าพัน บาทโอ้โห อยากได้อันนี้ว่าเนี่ยขวานน่ะแต่ว่าราคามัน เก้าพันห้าร้อย เลยอะถ้าหนูซื้อนะหนูคงไม่มีตังค์กินข้าวแล้วค่ะ โอ้ยแพงมากเลยอะ
Is this for the red-haired stepchild?
เฮ้ย แต่ว่าอันนี้เนี่ย
Only joking.
ราคาแค่
There's nothing passive-aggressive about that.
เจ็ดร้อยห้าสิบเองนะเว้ยลุงค่ะหนูสนใจค่ะอุ้ยเราได้มาแล้วค่ะว้าว สุดยอดมากแกเฮ้ย อันนี้คืออะไรวะระเบิดก็มาว่ะโอ้โห อาวุธครบเครื่องเลยว่ะลุงโอ้โห ปืนข้างบนน่ะอยากได้อะลุงนั่นน่ะหนูอยากได้ปืนที่มันที่มันเหมือนปืนอวกาศนะคะลุงเขาไล่เหรอโอ้ อันนั้นน่ะราคาค่อนข้างแพงนะ จะซื้อมาทำไมล่ะ
As you can see, I run a very tight ship.
คือหนูอยากได้อะลุงโอ้โห ราคาสี่แสนเก้า โอ้ my god แพงมากแล้วคือเรา ต้องไปทำงานเก็บตังค์เพื่อซื้อปืนนี้มาล้างเมืองปะเออฆ่าทั้งเมืองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหลุงไม่ไหวอ่ะหนูอ่ะมีเงินน้อยมากๆเลยอ่ะและนี่คืออาวุธของหนูค่ะเห็นไหมมันคือขวานนะคะถ้าพูดมากเนี่ยระวังน้องขวานปาหน้านะคะเดี๋ยวนะเอิมมีชุดเกราะขายเหรอเนี่ยโอ้โห ของเยอะมากเลยอ่ะลุงโอเคค่ะไปก่อนนะคะลุงขอบคุณมากค่ะไปไหนต่อดีนะอุ๊ยฉันน่ะอยากจะลองอาวุธสักหน่อยน่ะ เราว่าเราไปตรงที่คนเยอะๆดีกว่า เออพอดีว่าฉันน่ะอยากจะลองอาวุธใหม่สักหน่อยน่ะ เฮ้ย เฮ้ยลุงคนเนี้ย มัน จังหวะเนี่ย มันช่างเหมาะสมเหลือเกินอ่ะ เพราะว่าแถวเนี่ยมันไม่มีคนเลยอ่ะ ลุงคะ หนูว่าซื้อขวานมาใหม่น่ะ หนูอยากจะลองได้ไหมคะ หนูขอโทษนะคะลุง ลุง ลุง หนูขอโทษนะคะลุงไอ้ ลุง หนูขอโทษลุง อยากจะลองขวานใหม่อะลุงเออเอ้าชิบหายแล้ว ดาวขึ้นแล้ว โอ้ยสวยแล้ว ดาวขึ้น คือหนูว่าแค่อยากจะลองอาวุธน่ะ อย่าฆ่าหนูเลย โถลุง หนูขอโทษนะ อาเมนลุง หนูว่าลุงอะลำบากเกินไปอะหนูเลยทำให้ลุงเนี่ยมีความสุขไง <laughs> เฮ้ยชิบหายแล้วตำรวจมา หนีก่อน แล้วก็ไม่มีทำไงดีเนี่ย เอาชิบหายแล้วทางตันน่ะ โอ้ยสวยแล้วทางตันตำรวจมาเต็มเลยอย่าทำหนูหนูขอร้องแหละลุงลุงช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย หนูโดนรังแกช่วยหนูด้วย โอ้ยตายแล้ว ตำรวจมาเต็มเลย โอ้ยหนูขอโทษหนูขอโทษ หนู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ที่นี่ ที่นี่น่าจะปลอดภัยนะ หวังว่าเขาจะไม่เห็นเราใช่ไหม เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยฉันไม่เห็นจะเคยมาเลยอะ เฮ้ย เอ้ยแต่ว่า แอร์ที่นี่เนี่ยเย็นมากเลยอะโอ้โห ไม่มีคนเลยเหรอ
You're an asshole!
ว้ายตำรวจมา อ้ายอย่าว้ายว้ายทุกคนโอ้โห อย่าทำกูเลย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน